1 ล้านมีทอนค่ะ วันนี้นุ้ยก็อยู่กับตัวแรอีกแล้วค่ะ และเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Nissan Skyline 3.5 V35 Coupe ปี 2004 เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 3,500 ซีซี 287 แรงม้า ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ เป็นกระจังหน้าแนวนอนตัดกับขอบโครเมียม คันนี้มีกล้องรอบคันไว้ใช้งานด้วย มาพร้อมกับแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ ระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อ รัดกับยาง Bridgestone แล้วภายในของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับผ้าอาคันทาร่านะคะ สามารถนั่งได้ถึง 4 ตำแหน่งด้วยกัน จอกลางของเขาก็เป็นจอ Android แล้วค่ะ มาพร้อมกับ Air Auto นะคะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีด โซนกลางของเขาก็แต่งมาด้วย Kevlar ที่วางแก้วก็มีไว้ใช้งานกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัดกับ stitching สีส้มเลขไมล์ของเขาอยู่เพียงแค่ 21,000 กิโลเท่านั้น ยังมีซันรูฟไฟฟ้าไว้ใช้งานด้วยค่ะ แล้วห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขาก็นั่งสบายมากๆเลยนี่โอ้โห ภายในเขาโคตรใหม่มากๆ ถ้าเทียบกับอายุของรถแล้ว ที่วางแก้วก็มีไว้ใช้งานนะคะ ที่วางขนมก็มีค่ะนี่ค่ะ แล้วนุ้ยลืมแจ้งไปค่ะว่าเจ้าคันนี้เป็นประตู frameless ไร้ขอบสวยๆทั้งสองบานเลยนะคะ ไฟท้ายของเขาก็สวยมากๆเลย ไม่มีแตกไม่มีรอยไม่มีรอยร้าวเลยนะคะพร้อมกับท่อคู่เดิมๆโรงงาน ป้ายทะเบียนอันนี้เราถอดคืนนะคะ ไม่ได้ให้นะ แล้วนุ้ยลืมบอกไปว่าคันนี้เขาให้เครื่องเสียง Bose มาไว้ใช้งานรอบคันรถเลยนะคะ เบาะแถวหลังของเขายังสามารถพับได้นะคะ โดยการดึงได้จากตรงนี้ค่ะ ยางอะไหล่ของเขาก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยมันเป็นรถสะสมค่ะ บอดี้เดิมๆเม็ดอาร์ตอะไรเดิมหมดเลยน็อตไม่มีขยับค่ะ แล้วราคาของเจ้าคันนี้นุ้ยบอกเลยว่า 1 ล้านมีทอนนุ้ยให้ไปเลยค่ะอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Nissan Skyline เดิมๆนุ้ยแนะนำคันนี้เลย ไม่เคยผ่านการแต่งมาเลยนะคะ เดิมทั้งคันจริงๆ เพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถทักนุ้ยมาได้เลยค่ะหรือฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะรีบทักมานะคะ